สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ออกมาตรวจตาหน้าบ้านหน่อยเพื่อนนะ อันนี้ก็ปุ๋ยไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมทำไว้ก็ผึ้งแดง นะนานละ นะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนี่ ไรแดงในน้ำเขียวเพื่อนนะก็ ดกดีเพื่อนนะเพราะว่าทำบ่อยนะ ไรแดงน้ำเขียวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจวิธีการทำเพื่อนผมก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันแต่ว่าก็เคยมีคลิปก่อนหน้านี้เพื่อนนะที่ย้อน ย้อนดูได้นะผมลงไว้หลายคลิปอยู่เนี่ยก็เนี่ย อันนี้ก็ทำประมาณสองวันเพื่อนเนี่ย แต่ว่าผมมีตัวช่วยคือใช้ออกซิเจนด้วยแหละนะ เนี่ยมันก็จะทำให้ เอ่อน้ำมันเขียวไวแล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งถ้ามีตัวเร่งอย่างเช่นมีแสงแดดดีๆนะเพื่อนนะก็จะยิ่งไวแต่นี้มันช่วงนี้ฝนมันลงไง ผมก็เลย กะเวลาไม่ค่อยได้นะแต่ถ้ามีหัวเชื้อมีอะไรด้วยก็ สามสี่ วันเพื่อนไม่เกินนี้หรอกนะได้ใช้ละ เนี่ยก็สังเกตกลิ่นสังเกตอะไรเอา แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าจะชัวร์สุดก็คือให้เพื่อนๆน่ะลองตักไรแดงนะที่เรามีอยู่นี่แหละก็ลองปล่อยดูแล้วกัน แล้วเช้ามายุบยิบยุบยิบก็แปลว่านั่นแหละอยู่ได้ละอ่ะง่ายสุด ประมาณนั้น ทำง่ายเพื่อนทีใช้เวลา สองสาม นาทีเอง นะส่วนผสมก็อย่างละช้อนช้อนช้อนนั่นแหละง่ายๆเลย นะ นี่ก็ นี่วันนั้นก็ปล่อยไรแดงไปเนี่ยก็เพื่อนๆผมลองเทสดู อย่างถ้าเราสงสัยว่าน้ำเขียวเนี่ยมันใช้ได้ยังเนี่ยผมก็เนี่ยก็ตักไรแดงมา ลงไว้เนี่ยอย่างถ้าผ่านไปประมาณวันหนึ่งเพื่อนเนี่ยมันขึ้นเงี้ยแปลว่าโอเคแล้วมันอยู่ได้ละ เนี่ย ง่ายสุดนะ นี่ก็มามาแจมเขาหน่อยเนี่ย อ่างนี้จริงๆผมทำไรแดงในน้ำใสนะเพื่อนนะแต่ว่าตอนนั้นเหมือนใส่ยีสต์มันเยอะไปอะใส่ขนมปังเยอะไป ผมก็เลยเคลียร์ออกแล้วก็แต่ว่าดินยังอยู่นะเพื่อน นะก็เลยเอาพวก น้ำเขียวเลยใส่แหละผสมผสมไปอาหารไก่ก็เนี่ยมันก็อยู่ได้เพื่อนนะ ง่ายๆคือถ้ามีพวกแบบ อาหารไก่อาหารปลาดุกอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ขนมปังนิดหน่อยมันอยู่ได้อยู่แล้วนะยังไงไรก็มีอ่ะนะ ง่าย เดี๋ยวผม เอ่อ ให้อาหารปลาแป๊บนึงเพื่อนนะทำหน้าที่นะ นี่ตรงนี้เลยมา ให้อ่างนี้ก่อน ตัวแล้วเนี่ย อ๋อ ผมก็จะให้อาหารสดกับอาหารเม็ดสลับกันนะเพื่อนนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเอาง่ายๆเนี่ย ไรแดงมันมีพออยู่แล้วผมก็จะให้ หน้าบ้านเนี่ยผมจะให้อาหารสดเป็นหลักนั่นแหละนะแต่พวก ปลาที่อยู่หลังบ้านอาจจะเป็นอาหารเม็ดงี้นะโรยง่ายๆนะกี้เห็นเหมือนมีลูกแล้วยุบยิบยุบยิบอยู่ จะพอมีหลายตัวแล้วเนี่ย นะ อีก ไม่เกินเดือนหรอกเพื่อนก็ได้เห็น สีเห็นหางแล้วแหละนะหางยุงเนี่ยมันโตไว นะแป๊บๆนะน้ำไม่ดีอาหารไม่ดีเนี่ยแป๊บเดียวก็มาละ อ่างนี้ก็ได้เดือนแล้วแหละเดือนกว่าแล้วนะ นะ มีสีมีสันละ ถ้าที่ยิ่งกว้างก็จะไวกว่านะเพื่อนนะนี่ผมก็มาพักไว้เดี๋ยวจะหาโอ่งลงแล้วแหละ อันนี้ก็ แคเตี้ยเพื่อนอันนี้ผมตัดไปตอนที่หนอนมันลงนะเนี่ยก็ได้ฝนแล้วนะก็เริ่ม แตกกอแตกยอดแล้ว ไม่เกินเดือนหรอกพวกนี้มัน เจอฝนเจออะไรไวเนี่ยก็แตกเป็นพุ่มแล้ว นี่ก็อีกอ่างหนึ่งอ่าง ปลาจะเยอะหน่อยเพื่อนอ่างนี้นะจะแน่นๆหน่อยตักมาจากหลังบ้านนะ อันนี้จะเป็นมอสโคแบ็ก เบียดเสียดเลยเนี่ยเดี๋ยว แน่นไป เดี๋ยวฝนลงอีกเดี๋ยวก็กลัวมันเป็นโรคกันเพื่อนเดี๋ยว หาเวลาก่อนนะน่าจะต้องแยกต้องตัด ดึงสาลงสลายออกแล้วนะไม่มีพื้นที่ว่ายเนี่ยนะขึ้นมาออกกันแล้วเนี่ย อันนี้ก็ บัวก็เริ่มดูดีแล้วเพื่อนก่อนหน้านี้นี่หนอนมันกินถ้าใบไม่มีเลย นะยับหมดเลย นะ ก็ จัดการไปเรียบร้อยแล้ว นะ ก็ยังค่อนข้างดกนะเพื่อนนะ ไรแดงอะไรก็ในน้ำเขียวนะผมว่ามัน สะดวกทำง่ายแต่เพื่อนสะดวกแบบเป็นไรแดงน้ำใสอะไรก็ลองลองดูกันเพื่อนนะลองทำสองอย่างควบคู่กันได้ผมเคยมีวิธีทำแล้วทั้งสองอย่างเลยนะ อ่า คลิปก่อนหน้านี้อ่ะลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนหรือว่ามีอุปกรณ์หรือว่ามี อ่าวัตถุดิบที่ตัวเนี่ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะเลือกใช้ได้นะ ประมาณนี้นะ ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนเพื่อนนะ ลาไปก่อนกับเนี่ยวันนี้ไรแดงน้ำเขียวนะทำง่ายๆนะ ขอตัวก่อนครับ บาย